และในช่วงนี้ครับเราจะมาพบกับดาวตลกลูกต้นครับ
ครับ คนอื่นเขาติดเหล้าติดยากันฉันไม่ติดกับเขาแม่ฉันติดอยู่อย่างเดียวติดไม้เนี่ย ไปไหนต้องถือไม้ไปด้วย แม่บอกแถวบ้านกูเรียกบ้าไม้ ฉันนี่แหละแม่บ้าไม้มิวสิก ไปรับวัตถุมงคลกันใช้เรียบร้อย กระเจิดกระเจิงแม่กระจัดกระจายเพราะว่าหัวใจกระดาษ มองเห็นสาวๆแล้วผมยิ้มสาดมองเห็นแม่ไม้ แล้วผมยิ้มสาดเพราะว่ายังขาดคู่ค้า เมียงเมียงมองมองกำลังมองหาแม่ไม้เพราะว่าหัวใจสั่งมา ไม่รู้มีมั่งหรือเปล่า แถวนี้มีไหมเนี่ยใครเป็นแม่ไม้ไหนยกมือเจ๊ ไม่มีว่าไม่ยกว่า อ๋อมียกตรงไหนวะนะอ๋อนี่แม่ไม้ ยังอยู่ริม ไม่เหมือนที่ไปเล่นนครสวรรค์แม่นั่งอยู่ข้างกลางเลยพอฉันบอกใครเป็นแม่ไม้ยกมือยกเลยปั๊บ เสียงดังบึก ผัวอยู่ข้างหลังทุบหลังเอาสิ แม่ไม้ไม่จริงอะโดนซะหนึ่งอึกเลยอะฉันเองแม่ มีชื่ออยู่แล้วว่าไอ้ทอ เป็นทหารอยู่เขตชายแดนขององค์อมรเทพ คอยตรวจตาเขตชายแดนว่าใครจะมีข้าศึกลุกล้ำเข้ามาหรือเปล่านี่ก็ได้เวลาอีกแล้วแม่จะต้องออกตรวจตาเขตชายแดนว่ามี ลูกตุ้มลูกตุ้มนาฬิกา นาฬิกาลูกตุ้ม นาฬิกาฉันแตกซื้อจากเมืองแขกก็มีสองลูกตุ้มตื่นเช้าเข็มยาวตั้งเดไม่ยอมหันเหไปหาลูกตุ้มตื่นเช้าเข็มยาวตั้งเดไม่ยอมหันเหไปหาลูกตุ้มหน้าปัดส่งมาจากนอกเอ้าหน้าปัดส่งมาจากนอกหัวถลอกไม่มีหนังหุ้ม